สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนนะในการกะระยะวิ่งรถซอยแคบครับมีเพื่อนๆหลังไมค์ถามเขามาว่าพี่ตั้มแถวบ้านเนี่ยนะครับซอยมันแคบมากนะครับมีรถจอดซ้ายขวาเนี่ยวิธีการขับรถกะระยะยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจถึงหลักการ ทำความรู้จักนะครับถึงหลักการการกะระยะซอยแคบครับนะครับซึ่งวิธีการกะระยะง่ายมากๆครับนะครับไม่นึกว่าจะมีทริคง่ายๆแบบนี้เลยในการกะระยะผมชอบมากๆเลยนะพี่ตั้มครับ การกะระยะจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีเพื่อนๆนะครับถามหลังไมค์เข้ามาว่าพี่ตั้มครับ ผมเนี่ยพอขับรถได้แล้วนะครับแต่ว่าผมยังติดอยู่ที่ว่า เวลาขับรถนะครับในเลนที่แคบๆนะแถวบ้านเนี่ย มันเป็นเลนแคบๆพี่ตั้มพอจะแนะนำได้ไหมว่า เวลาที่เราขับรถ อยู่บริเวณเลนแคบๆเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงดีเราจะกะระยะยังไงนะครับผมเคยใช้โคนเสาเอแล้วนะครับแต่มันแคบกว่านี้ครับพี่ตั้มครับมันเป็นทางแคบๆเลยพี่ตั้มพอจะแนะนำได้ไหมนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะในการกะระยะนะครับ นะครับวิธีการกะระยะเวลาที่เราจะขับรถ เลนที่แคบๆนะครับเพื่อนๆต้องทำรถเนี่ยให้ตรงกับถนนก่อนนะอันดับแรกนะครับอันดับต่อมาอันดับที่2ครับ การกะระยะนะครับเราจะใช้นะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยฝั่งขวาก็คือการกะระยะฝั่งขวานะครับ จุด ตรงกลางนะครับจุดตรงกลางคอนโซลฝั่งซ้ายก็คือ การกะระยะฝั่งซ้ายนะครับอันนี้คือสำหรับเลนแคบมากๆนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเจอถนน ทางที่เป็นทางเลนเดียวแคบๆแบบมอเตอร์ไซค์วิ่งได้อะไรประมาณนี้นะแต่รถเก๋งสามารถผ่านไปได้แต่คือมันแคบมากข้างๆก็จะมีพุ่มไม้มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในซอยที่เป็นซอยแคบๆเงี้ยครับ สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ มีเพื่อนๆนะครับหลายคนนะครับถามมาว่า ไอ้จุดตรงกลางคอนโซลเนี่ยพี่ตั้ม ของผมก็มีจุดขาวๆเหมือนพี่ตั้มนะแต่มันอยู่ตรงฝั่งซ้าย บางคันก็อยู่ตรงฝั่งขวาตรงนี้ ใช้ได้ไหมนะครับ ผมบอกว่าจุดตรงกลางคอนโซลก็คือจุดตรงกลางคอนโซลนะครับ รถเพื่อนๆบางคนมีเซ็นเซอร์วัดแสงแต่ไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้นะครับมันอาจจะอยู่เยื้องไปทางซ้ายนะครับอันนั้นไม่ใช่นะ ตรงกลางก็คือตรงกลางครับเพียงแต่ว่ารถผมอะรุ่นของผมนะ จุดวัดแสงมาอยู่ตรงกลางคอนโซลพอดีมันก็เลยเป็นจุดที่ เหมาะเหม็งในการวัดระยะพอดีนะครับแต่โดยปกติถ้าเราไม่มี จุดวัดแสงตรงนี้เซ็นเซอร์รับแสงตรงนี้เราใช้ตรงกลางของคอนโซลก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับตรงนี้นะครับตรงที่ปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับมันจะมีเนินขึ้นมาหน่อยนึงใช้ตรงนี้กะระยะก็ได้นะใช้ตรงนี้กะระยะก็ได้ก็ ลองไปเทียบดูไปเทียบเอาเพราะว่าที่ปัดน้ำฝนแต่ละคัน หน้ากระจกบานแต่ละบานก็ไม่เท่ากันนะบางทีไอ้ตัวนูนๆเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะก็ต้อง กะระยะเอาเองนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะ mark ก็ลองใช้ดูครับ หาสกอตเทปสีนะครับ ไล่จากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับแล้วหาดูจุดกึ่งกลางครับหรือเรามองตรงกลางคอนโซลนี้ก็ได้ลองมอง ปึ๊บมองไปแล้วก็ หาปากกามาแต้มอะไรก็ได้หรือเอาสติ๊กเกอร์สีส้มสีม่วงเอ้ยสีส้มสีแดงอะไรมาแล้วก็มาแปะตรงแถวนี้นะแปะแถวนี้ให้เราเห็นก็ได้นะพอเพื่อนๆขับเป็นแล้วขับคล่องแล้ว ค่อย ลอกสติ๊กเกอร์ออกก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ ยังขับไม่คล่องยังกะไม่เป็นนะครับก็ใช้นี่ก็ได้นะครับแล้วถามผมว่าผมยังมองอยู่ไหมนะครับถึงมันไม่มีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะผมก็ เอาสติ๊กเกอร์มาแปะอยู่ดีนะครับ ก็ใช้ได้ถ้าเพื่อนๆบางคนบอกพี่ตั้มผมไปวัดมาแล้วมีสติ๊กเกอร์หลวงพ่อเงี้ยผมเอาสติ๊กเกอร์หลวงพ่อมาแปะได้ไหมได้ครับได้นะเนี่ยแฟนผมก็ทำเหมือนกันนะเขา ปกติเขาจะมาแปะใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้อันเก่าผมนะอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับอันเก่าผมเป็นสติ๊กเกอร์หลวงพ่อ นะครับ ผมก็เคยนะเอามาแปะตรงนี้แหละนะครับไอ้คันของแฟนผมนะครับแล้วก็ลอกออกมามาแปะตรงนี้แทนแต่ตอนนี้มันลอกแล้ว <laughs> มันลอกแล้วมันก็เลยม้วนๆหน่อยนะครับ ก็ใช้สติ๊กเกอร์นะครับตรงนี้ก็ได้แปะตรงนี้สติ๊กเกอร์หลวงพ่อก็ดีนะครับท่านจะได้มองทางให้เราด้วยนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้กลับเข้าเรื่องกันครับนะครับในการกะระยะนะครับ เลนแคบนะครับวิธีการกะระยะนะครับเราจะกะแบบนี้นะครับ วิธีกะระยะซอยแคบนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องดูนะครับก็คือแนวนะครับแนวถนนนะครับโชคดีตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็จะมีแนวถนนนะครับนั่นคือเส้นสีขาวฝั่งนี้นะครับทางฝั่งขวานะครับแล้วก็เส้นที่เป็นขอบฟุตบาททางฝั่งซ้ายนะครับวิธีการกะระยะนะครับซอยที่มันแคบๆมากๆมีรถจอดซ้ายขวาเนี่ยนะครับมีช่องว่างช่องเดียวเล็กๆให้เราผ่านไปได้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูอันดับแรกนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องดูนะครับ2อย่างนะอย่างแรกคือด้านหน้าอย่างที่2คือด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดในส่วนด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปด้านหลังกันนะครับ ส่วนของด้านหน้านะครับเราจะกะระยะโดยนะครับใช้นะครับเส้นแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นถนนตรงนี้นะครับหรือว่าเป็นแนวที่เขาจอดรถท้ายรถเรียงกันเป็นตับเงี้ยเราเห็นท้ายรถมันซอยแคบๆใช่ไหมเขาจอดซ้ายขวาใช่ไหมท้ายรถเนี่ยที่เรียงกันเป็นแนวก็ได้นะครับให้มันวิ่งผ่านมาครับผ่านมาผ่านมาผ่านมาปุ๊บ ให้มาจรดขอบพวงมาลัยฝั่งขวา อันนี้คือแนว แนวการกะระยะ ถ้าแนวนะครับ มันล้ำเข้ามานะครับล้ำเข้ามาอย่างนี้นะ กินเข้ามาในพวงมาลัยแบบนี้เราผ่านไม่ได้นะ เราผ่านไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรานั่งในตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ยนะครับแล้วเรา ตำแหน่งที่เรานั่งตรงๆนะครับนั่งหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับเรามองไปนะ แนวถนนแนวรถที่เขาจอดนะครับ มันเข้ามาสัมผัสตรง ขอบพวงมาลัยฝั่งขวาเนี่ยเราผ่านไปได้ เหมือนกันครับฝั่งซ้ายครับ เราก็ใช้ จุดเซ็นเซอร์นะครับ หรือจุดสติ๊กเกอร์ที่เรา mark ไว้เนี่ยนะครับ ให้แนวเส้นฟุตบาทนะครับมันวิ่งมาปุ๊บแล้วมันมาบรรจบที่ขอบ ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเอียงนะอันนี้คือตำแหน่งจริงๆที่ผมมองนะครับในรถผมเนี่ยนะครับที่ผมกะระยะเนี่ยเส้นขอบฟุตบาทฝั่งซ้ายนะครับมันจะมาบรรจบตรงนี้พอดีนะเส้นขอบฝั่งขวานะครับมันจะมาปลดตรง ขอบพวงมาลัยตรงนี้ของผมพอดีนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้มุมกล้องมันดูแคบนะครับมันทำให้ เส้นมันไม่ตรงนะแต่มุมมองความเป็นจริงของผมเนี่ยมันตรงนะครับมันตรงดังนั้น ให้เพื่อนๆเข้าใจนะว่ามุมมองในกล้องที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมพยายามให้มันดูใกล้ความจริงมากที่สุดแต่มันไม่ได้นะครับแต่จริงๆก็คือถ้าเรานั่งในรถปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเส้นสีขาวเนี่ยมันวิ่งมาตรวจขอบพวงมาลัยฝั่งขวาเส้น แนวฟุตบาทมันวิ่งมาปุ๊บมันมาจรดตรงส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางในการกะระยะนะครับทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าฝั่งซ้ายเอาจุดกึ่งกลางคอนโซลไม่ใช่จุดเซ็นเซอร์นะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะจุดกึ่งกลางนะครับเนี่ยครับ เนี่ยถ้าเราเอียงตัวมาตรงกลางคอนโซลอันนี้คือคันเกียร์นะ ไล่ขึ้นไปปึ๊บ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 เนี่ยมันจะอยู่จุดกึ่งกลางคอนโซล อันนี้นะครับอันนี้คือจุดกึ่งกลางคอนโซลนะถ้าเพื่อนๆมีเซ็นเซอร์เหมือนกับผมแต่มันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันนี้ไม่นับนะเอาตรงกลางแต่ของผมพอดีเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็หาสติ๊กเกอร์อะไรมา mark ไว้ก็ได้นะครับฝั่งขวานะครับ เส้นสีขาววิ่งมาชนขอบพวงมาลัยฝั่งขวานี่คือแนวรถของเราที่เราสามารถผ่านไปได้ถ้ามันล้ำเข้ามาเหมือนในกล้องตอนนี้ ฟุตบาทมันล้ำเข้ามาเซ็นเซอร์เข้ามาด้านในอันนี้เราขับผ่านไม่ได้นะครับแต่ ที่ผม นั่งอยู่ตรงนี้ในสายตาที่ผมมองไปเนี่ยนะครับไอ้ตัวฟุตบาทเนี่ยมันอยู่ด้านนอกเซ็นเซอร์ของผมนิดนึงนะดังนั้นผมถึงมั่นใจว่าผมขับผ่านไปได้นะครับ อันนี้มุมมองกล้องกับมุมมองในตาคนจริงๆมันไม่เหมือนกันนะอันนี้ขอ remark ให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันก่อนนะครับฝั่งขวาเหมือนกันนะครับ เส้นแนวสีขาวเนี่ยมันในสายตาที่ผมมองนะมันเลยขอบไอ้ขอบพวงมาลัยของผมตรงนี้เลยมานิดนึงประมาณนี้นะครับมันเลยมาประมาณนี้นะครับถ้าเรามองตรงกลางเนี่ย ถ้าเรานั่งอยู่ในรถตรงกลางเนี่ยคือเส้นสีขาวเนี่ยมันเลยขอบพวงมาลัยผมมา แล้วก็ ฟุตบาทเนี่ยมันเลยเซ็นเซอร์มาทางฝั่งซ้ายนะครับ ดังนั้นผมวิ่งไปได้ แต่มุมมองในกล้องตัวนี้มันเข้ามาข้างในใช่ไหมนะครับ ถ้าสมมติว่าเราขับรถจริงๆแล้วเจอลักษณะแบบนี้เราเข้าไม่ได้นะ ผ่านไม่ได้นะครับ นะ ให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าเห็นในกล้องผมมันอยู่ล้ำเข้ามาเนี่ยทำไมขับไปได้ไม่ได้นะ ถ้าเจอของจริงเพื่อนๆถ้าเจอของจริงแบบนี้ไม่ได้นะแต่มุมมองผมอะ ในมุมมองที่ผมนั่งมันเลยออกมานะครับ แต่มุมมองของกล้องที่กล้องถ่ายอะมันดันเข้ามาอยู่ข้างในเซ็นเซอร์ ดังนั้น เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะว่าไอ้ภาพจริง ๆ ที่ผมมองเห็นนะไอ้เส้นเนี่ยมันอยู่ข้างนอกนอกเส้นสีไอ้นอกมันเลยไอ้ตรงที่มาจรดกันเนี่ยที่มาบรรจบกันเนี่ยมันเลยเซ็นเซอร์ออกไปนะครับ ในตำแหน่งที่ผมมองนะครับ ฝั่งขวาเหมือนกันนะอ่ะทีนี้นะครับเมื่อด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยเรามองแล้วเรากะระยะได้แล้ว เรารู้แล้วว่าเราต้องใช้จุดกึ่งกลางกับ ขอบพวงมาลัยในการกะระยะซอยแคบทีนี้ มุมมองด้านหลังล่ะพี่ตั้มครับ เราต้องหันไปมองด้านหลังไหมไม่ต้องครับนะครับ มุมมองด้านหลังเราจะใช้กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายในการกะระยะนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมนะครับ เวลาเพื่อนๆมองด้านหน้า ในตำแหน่งที่เรามองเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าขอบสีขาวเนี่ยมันอยู่เลย ขอบพวงมาลัยมาเนี่ยนะครับ เส้นสีขาวมันจะอยู่ข้างๆรถเราประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่คือความเป็นจริงนะครับ คือเรานั่งอยู่ในรถเนี่ยแล้วเรามองไปด้านหน้านะครับ เราเห็นเส้นสีขาวเนี่ยวิ่งมาปุ๊บนะครับ แล้ว เส้นสีขาวจริง ๆ มันอยู่ข้างๆรถแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับฝั่งซ้ายครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ เส้นขอบแนวฟุตบาทเนี่ยมันอยู่ด้านนอกของผมเซ็นเซอร์ของผมเนี่ยออกมานิดนึงนะครับ เส้นแนวฟุตบาทเนี่ยมันวิ่งออกมาประมาณด้านนอกนิดนึงนะครับ แล้วพอดูกระจกมองข้างนะครับนี่ครับมันก็ยังมีระยะห่างนะครับ มีระยะห่างระหว่างตัวถังรถแล้วก็ขอบฟุตบาทประมาณหนึ่งอันนี้คือแคบนะครับ แคบจริงๆนะครับ แคบจริงๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขับรถเป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเพื่อนๆขับรถทางตรงเนี่ยขับรถตรงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เวลาเพื่อนๆกะระยะนะ วิธีกะระยะนะครับ เราก็ใช้เส้นสีขาวนะครับ กับพวงมาลัยแล้วก็ขอบ ฟุตบาทนะครับ กับ เซ็นเซอร์นะครับ เราก็มองด้วยว่าเรากินเลนเข้าไปไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าสมมุติถ้าเราเบี่ยงขวาไปใช่ไหมครับ สมมติว่าเราเบี่ยงขวาไปอุ้ยด้านหน้า เราไม่มั่นใจเราเบี่ยงขวาไปนะครับ พอเราเบี่ยงขวามาปุ๊บนะครับ เรากิน เส้นสีขาวมาเนี่ยนะครับ มันจะกินเข้ามาด้านในใช่ไหมในตำแหน่งผมเนี่ยในตำแหน่งที่ผมมองนะ มันกินมาถึงประมาณนี้ มันกินถึงมาประมาณนี้นะครับ พอเรามองกระจกมองข้างใช่ไหมครับ เราก็จะเริ่มเบียดเราจะเริ่มเบียดเส้นสีขาวออกไปแล้วเริ่มทับเส้นเห็นไหมครับ อันเนี้ย ผมถึงบอกว่าเวลาเพื่อนๆมองด้านหน้านะครับเราคิดว่าเราตรงแล้วเราต้องเช็คด้วยว่าด้านข้างรถเราเนี่ยนะครับ กับเส้นเนี่ย เราเข้าไปทับเขาไหม โชคดีนะ ถ้าด้านข้างเป็นเส้น ไม่มีปัญหาเราเหยียบทับได้ แต่ในกรณีที่ด้านข้างเป็นฟุตบาท ล้อแม็กครูดได้นะครับ เนี่ยผมเตือนเลยนะถ้าเป็นฟุตบาทเนี่ยก็ต้องระวังล้อแม็กครูดได้ดังนั้นเวลาเราขับรถนะครับ เรานั่งรถไปเนี่ยเราขับรถไปเนี่ยนะครับเราขับรถไปช้าๆในซอยแคบๆนะครับ เราก็เดี๋ยวมองด้านข้างด้วยนะครับว่ามีระยะห่างระหว่างตัวถังรถเราเนี่ยนะครับตัวถังรถเรากับขอบฟุตบาทมีไหมถ้ามีช่องว่าง เราก็ ตึงล้อให้ตรงอย่างเดียวเลยนะครับตึงล้อให้ตรงอย่างเดียวนะครับ นะครับ เราก็มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายด้วยนะครับเราขับรถไปเนี่ยนะครับ เราเห็นช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรานะครับกับขอบสีขาวไหมนะครับถ้าเราเห็นเราก็เมนเทนนะครับตั้งตรงอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับนี่แหละครับนี่คือวิธีการกะระยะขับรถซอยแคบนะครับก็เอามาไว้เป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่ชำนาญนะครับลองใช้เทคนิคนี้ดูครับผมว่าเพื่อนๆจะขับรถได้อย่างมั่นใจนะครับวิธีการขับรถนะถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่เคยเจอ ลักษณะแบบนี้ก็ดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางเมื่อเจอจะได้รับมือได้นะครับบางทีนะครับไปหาเพื่อนไปเจอซอยแคบไปเจอสถานที่ที่มันบางทีไปเจอสถานการณ์นะครับที่มีรถจอดซ้ายขวาเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เหลือช่องในเดียวเนี่ยใช้เทคนิคนี้ดูครับในการกะระยะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการกะระยะนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการกะระยะนะครับวิ่งซอยแคบนะครับวิธีการกะระยะผมบอกเลยว่าง่ายครับมือใหม่นะครับเมื่อรู้เทคนิคนี้แล้วนะครับก็จะทำให้มือใหม่สามารถขับรถได้อย่างมั่นใจขึ้นเมื่อเจอซอยแคบๆนะครับวิธีการกะระยะแบบนี้โรงเรียนสอนขับรถไม่มีสอนครับนะครับเพื่อนๆสามารถนำเทคนิคผมนะครับเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับเริ่มจากการขับรถซอยแถวบ้านก็ได้กะระยะเนี่ยถ้าเราเจอซอยแคบๆแบบนี้นะครับสามารถเอาเทคนิคนี้ไปกะระยะได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงตรงส่วนไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มนะครับที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับมือใหม่นะครับใครที่เป็นมือใหม่ยังขับรถไม่คล่องนะครับ สามารถจอยเข้ามาได้เลยมีเทคนิคต่างๆผมอธิบายรวบรวมไว้ใน Facebook กลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้เลยก็ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ